สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทุกท่านทุกคนเนาะครับเนาะ พบพ้อกับบ่าวกระโดนคือเก่าครับพี่น้องครับ กับภาพบรรยากาศทางทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่า บรรยากาศยามเช้าๆ ก่อนจะไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะครับ พาพี่น้องย่างเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำ มาเบิ่งอีกท่งพี่น้อง ท่งนี้เป็นท่งหัวนา ทางนี้หว่านเอาครับพี่น้องครับ บ่ได้ดำ หลังจากบ่ได้จอดรถเลาะเบิ่งหลายมื้อ พาพี่น้องย่างเบิ่งจักคราวครับพี่น้องครับ โอ้ น้ำไหลตัวนี้ ข้าวหว่านพี่น้อง สิได้สามอยู่คือกันเด้นี่ บ่ค่อยเกิดปานใด เป็นบางหม่องบางบ่อน เป็นกะว่าวจักหน่อยเนาะครับเนาะ สิได้สามแหน่ สั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ย่าง อันนี้นาเขาเจ้า เขาเจ้าตัด ตัดแล้วก็โป่งงามอยู่ แต่ว่าหญ้าเกิดแซมคือเก่า เนี่ยฝั่งของบ่าวกระโดน ฝั่งทางนี้ หว่านแบบใหม่พี่น้อง หุดหว่านรถ หุดหว่านลงขาด เกิดดีอยู่พี่น้องครับ ถืกจังหวะเนาะ หว่านถืกจังหวะ หญ้าก็บ่มีปานใดเด้นี่ สามแหน่ก็สินำข้างคันแทนี่แหล้ว เลาะเบิ่งอีกพี่น้องครับ ยังเลาะเบิ่งอีก บ่ทันได้หว่านปุ๋ยเด้ ชึบ นี่ก็สิบ่ค่อยได้สาม สิสามแต่นำข้างคันแทนี่ บ่ได้ตัดคือเพิ่นดอกครับ ข้าวบ่ยาว หญ้าบ่ค่อยมีปานใด สิมีแหน่แต่ฝั่งทางพุ้นสองไฮ่ ก็บ่หลายปานใด ก็สิบ่ได้ตัด สามแหน่ก็สิเป็นไฮ่นี่ กาววาวหลายโพด แนมเบิ่งก็บ่งามตาเนาะ น้ำพอดีพอดี สิได้หว่านปุ๋ยอยู่ ซอมเบิ่งฝนซะก่อนครับ ฝนตกมาก็หว่านบ่ได้ บรรยากาศยามเช้าๆครับพี่น้องครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ ก่อนจะไปเฮ็ดการเฮ็ดงานครับพี่น้องครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ